วิชาการดี มีคุณธรรม นำกีฬา เน้นประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยระหง โรงเรียนบ้านห้วยระหง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบแปด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน โดยมีนางประภาพันธ์ผงเพชร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน โดยคณะครูมีการประชุมเพื่อวางแผนงาน และเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ เช่น ฝ่ายบริหารวิชาการได้จัดทำแผนการเปิดภาคเรียน โดยการประชุมร่วมกันของฝ่าย เพื่อจัดทำเอกสาร ฝ่ายบริหารงบประมาณ ได้จัดสรรงบประมาณให้แต่ละฝ่ายงาน ฝ่ายบริหารทั่วไป ได้ดำเนินงานเตรียมอาคารสถานที่บริเวณต่างๆของโรงเรียน อาทิ เตรียมจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียน จุดล้างมือ จุดเว้นระยะห่างทางเดิน บริเวณอาคารเรียนและห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมของทางโรงเรียน และเตรียมห้องพยาบาล ฝ่ายบริหารงานบุคคล คอยอำนวยความสะดวก และประสานงานกับฝ่ายงานต่างๆ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนบ้านห้วยระหง ได้มีการประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และเชิญคุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากช่อง เพื่อปรึกษาหารือ และร่วมประเมินขอความเห็นชอบ และความคิดเห็นในการเปิดภาคเรียน โดยทำแบบประเมิน Thai Stop COVID Plus ซึ่งได้ข้อสรุปว่า ทางโรงเรียนยังไม่สามารถเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand โดยครูผู้สอนได้นัดให้นักเรียน มารับใบงานในวันจันทร์ และส่งงานในวันศุกร์ และได้ดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในส่วนของการจัดทำแผนการพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน และการคิดเลข โดยครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นำผลการพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน และการคิดเลขที่ผ่านมาของนักเรียน ซึ่งมีผลการคัดกรองเฉลี่ยทั้งโรงเรียนอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามเจ็ด อยู่ในระดับดี จากนั้นนำผลมาพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่องในภาคเรียนต่อมา โดยใช้วิธีการและนวัตกรรมที่หลากหลาย และทางโรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ไอ อี พี สำหรับพัฒนานักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ จำนวน สิบเอ็ด คน ในส่วนของคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้ประชุมการจัดทำแผนปฏิบัติการในการพัฒนาการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ดำเนินการขออนุมัติการใช้โครงการตามแผนปฏิบัติการจากคณะกรรมการสถานศึกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเปิดภาคเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาและกิจกรรมที่วางแผนไว้ มีการกำกับติดตาม ในส่วนของอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ซึ่งทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า คน เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท โดยทางโรงเรียนจะจ่ายเงินอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ในวันสุดท้ายของเดือน ส่วนอาหารเสริมนม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดส่งในรูปแบบ ยู เอส ที หรือแบบกล่อง ในส่วนของแผนเผชิญเหตุ มาตรการป้องกันตามระดับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งทางโรงเรียนจัดทำแผนดังนี้ ระดับสีเขียว ไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยัน ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอฟ ที ที ประเมิน ที เอส ที ทุกสัปดาห์ ด้านสถานศึกษา เปิดเรียนออนไซต์ โดยเฝ้าระวังคัดกรองนักเรียนประจำ ระดับสีเหลือง ไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยัน ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอฟ ที ที ประเมิน ที เอส ที ทุกวัน ด้านสถานศึกษา เปิดเรียนออนไซต์ โดยเฝ้าระวังคัดกรองนักเรียนประจำ พบผู้ติดเชื้อยืนยันในห้องเรียนหนึ่งรายขึ้นไป ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอฟ ที ที เสี่ยงสูงงดเรียนออนไซต์ และกักตัว สิบสี่ วัน เสี่ยงต่ำสังเกตอาการ ในส่วนของสถานศึกษาปิดห้องเรียน สาม วัน ทำความสะอาด เปิดห้องเรียนอื่นๆออนไซต์ตามปกติ สุ่มตรวจเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ระดับสีส้ม พบผู้ติดเชื้อยืนยันมากกว่า หนึ่ง ห้องเรียน ปฏิบัติเข้มตามมาตรการ ดี เอ็ม เอฟ ที ที ประเมิน ที เอส ที ทุกวัน ส่วนด้านสถานศึกษา ปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ สาม วัน เพื่อทำความสะอาด โดยปฏิบัติเข้มตามมาตรการ ที เอส ที Plus ระดับสีแดง ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ประเมิน ที เอส ที ทุกวัน เปิดห้องระบายอากาศ ด้านสถานศึกษา พิจารณามาตรการเปิดเรียนออนไซต์โดยเข้ม สุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยง สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ระดับสีแดงเข้ม ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เฝ้าระวังอาการเสี่ยงทุกวัน ในส่วนของด้านสถานศึกษา พิจารณาเปิดเรียนออนไซต์ โดยเข้มตามมาตรการทุกมิติ พิจารณาปิดโดยคณะกรรมการควบคุมการแพร่ระบาดระดับพื้นที่ สุ่มตรวจทุกสองครั้งต่อสัปดาห์ Best Practice ของทางโรงเรียนได้จัดทำในรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ซี พี ดี Supervision เป็นการนิเทศแบบร่วมพัฒนาวิชาชีพ ซึ่งได้รับการคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ในระดับดีมากของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง โดยคณะครูได้มีการประชุมเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับผลสัมฤทธิ์และร่วมกันจัดทำแผนการนิเทศภายใน กำหนดปฏิทินการนิเทศภายในของคณะครู ภาคเรียนละสองครั้ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบเชิงรุก Active Learning ซึ่งการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และรูปแบบต่างๆในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการติดตาม นิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าวิชาการ และคณะ และให้ข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูผู้สอนตามตารางนิเทศ โดยใช้รูปแบบ พี แอล ซี Growth Mindset และบันทึกผลการนิเทศการสอนในระบบนิเทศภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ทางโรงเรียนบ้านห้วยระหง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านห้วยระหง ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ